แล้วก็นะครับ เอฟ ซี นะครับ ได้ข่าวว่า อ่า ทางนู้นเขาจะ เขาจะหย่าให้เหรอ <laughs> เออ นะ รอให้ถึง อ่า วันวิวาห์แล้วก็จะไปหย่ากันนะครับ ทางบ้านใหญ่นะ แอดไม่เชื่อเลยเรื่องนี้ แอดบอกตรง แอดไม่เคยเชื่อเลย นะ แล้วได้ข่าวว่างอนกันด้วยเหรอ อ่า ตอนนี้ <coughs> วันก่อนนะ เอฟ ซี นะ วันก่อนแอดผ่าน แอดผ่านตรงนู้นน่ะ วิมานน่ะ ผ่านวิมานนะ ไม่เห็นมีใครทำงานอยู่เลย เออ ไม่เห็นนะ เออ ไม่เห็นตรงนั้นก็ปิด ปิดบ้านสนิทก็ไม่มีคนทำงาน ไม่มีใครทำงานอยู่เลยตรงนั้นน่ะ ก็ ก็หมายความว่าเขา เขา drop หรือเปล่า เออ เห็นทำ เดี๋ยวทำ เดี๋ยวก็หยุด เดี๋ยวทำ เดี๋ยวหยุด แบบคือไม่ต่อเนื่องอะ เอฟ ซี เออ ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันจะเสร็จเหรอแบบเนี้ย นะ เออ เห็นเขาเงียบ ก็ไม่มีใครอยู่บริเวณนั้นเลยอ่ะ พูดง่ายๆ ก็ปิดบ้านอยู่เฉยๆ ไม่มีรถ ไม่มีอะไร ก็อยู่กันเงียบๆเงี้ย เออ ไม่มีอะไร ก็ปิดบ้านไว้เฉยๆ เออ แล้ว แล้วคิดว่ามันจะเสร็จไหมอะ <laughs> นะ ทำสามวันหยุดไปสักสี่ห้าวันอย่างเงี้ย มันจะเสร็จไหมสิ เออ หรือว่างบหมดนะ งบหมดหรือเปล่า มันต้องใช้เงินทั้งนั้นนะแถวนั้น อืม โอ้ รอเงิน เอฟ ซี อยู่เหรอ นั่นน่ะสิ แอด แอดมองเข้าไปเอ๊ะ ไม่เห็นมีรถจอดเลยสักคัน ไม่มีคนเลยล่ะ เออ ไม่มีคนเลยอยู่ตรงนั้น เออ ก็งงว่า เอ้า แล้วก็ไม่สร้างต่อไหนบอกรีบรีบไง เออ หรือว่าทรัพย์มันไม่มีหรือยังไง อืม ไม่เข้าใจนะ แล้วก็บอกจะเร่ง เร่งให้เสร็จ แล้วก็จะเอาทางนู้นเข้ามาอยู่ด้วย <laughs> แอดก็งงนะ เออ มันจะอยู่กันยังไงวะเนี่ย เออ บ้านก็ไม่เสร็จ อีกหลายหนับนะไอ้พวกนะ หรือเขาจะไปโทรไปคือ เอฟ ซี ไม่มีแล้วก็จะไปหา อ่า ที่รักไง เออ ไปหาที่รักไง นะ เออ ไปหาที่รัก เนี่ยสำคัญนะครับตรงนี้นะ เอฟ ซี นะ เออ ไปขอเงินหรือเปล่า เออ ไปขอเงินหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ นะ ส่งงานอะไร แอดดูข้างนอกยังไม่เสร็จอะไรเลย <laughs> แอดดูข้างนอกยังไม่ส่ง มันยังไม่เสร็จเลยดูพูดง่ายๆสีเสยยังไม่ได้เก็บไม่ได้อะไรเลย เอฟ ซี เออ สีมันต้องทานะ เอฟ ซี มันไม่ใช่ว่า เออฉาบไปเฉยๆแล้วก็ปล่อยทิ้งไปอย่างนั้น มันไม่ใช่ไง อ่ะหรือไม่ทาสีหรือเปล่า ทาสีเนี่ยมันไม่ได้แพงมากนะ จริงๆเนี่ย ลงทุนไปสัก ตีสัก สองพัน สามพัน เนี่ยแอดว่าก็เสร็จทั้งหลังเลยนะเอาสีนอกกับสีในก็คนละสีกัน แล้วแต่เขาจะทาหรือเปล่า หรือเขาจะปล่อยอย่างนั้นเลย โอ้มันไม่น่าอยู่เลย ถ้าทำอย่างนั้นไม่น่าอยู่เลย แล้วข้างนอกก็ไม่ได้ปรับพื้นด้วย เอฟ ซี เออบริเวณข้างนอกยังไม่ปรับพื้น รอฟังอย่างทางถ้ำเหรอ ก็ไม่รู้สิ แอดบอกได้เลยว่า ก็ไม่เห็นเขาดำเนินการคือข้างนอกนี่ก็ยังไม่ทำถ้าอยู่อย่างนั้นน่ะ มันหนึ่ง มันอยู่ไม่ได้ก็คืออะไรอ่ะ มันไม่เสร็จไงก็คือพื้นไม่ได้ทำอ่ะโรงรถก็ไม่ได้ทำพื้นเลย ก็เป็นพื้นดินอย่างนั้นแหละ อืมไม่เห็นเทพื้นไม่เห็นอะไรร่องรอยกัน เทพื้นก็ไม่มี แล้วทางเข้าเนี่ย มันต้องทำทางเข้าถูกไหมก็เป็นดินเฉยๆแต่หน้าแล้งมันโอเค มันไม่ได้มีปัญหาถูกไหมแต่หน้าฝนมันมีแน่ เออ มันมีแน่ แอดแอดผ่านไปแอดก็มองอยู่นะครับ ไม่ไม่ใช่ไม่มองแอดก็ดูอยู่ว่าเออมันมีความคืบหน้าไหม ก็ไม่ เออ รองบประมาณมั้งแอดว่านะตอนนี้มีปัญหาเรื่องงบประมาณแอดพูดเลยเลยเออพูดได้เลยว่ามันมันต้องรอ เออ ถ้ามีเงินเขาคงทำไปแล้วล่ะทำตลอด มันต้องทำเทพื้นเทถนนถูกไหมล่ะ อ่าทำเป็นถนนหินคุกก็ยังดี ใช่ไหมไม่เทปูนไม่ลาดปูนก็หินคุกก็ยังดี ทำเป็นถนนเข้าไป อ่า มันจะได้ไม่ไม่หล่มใช่ไหมเวลาหน้าฝนมา อ่าแล้วโรงรถอีกล่ะโรงรถก็ต้องเทปูนอย่างน้อยๆต้องมีแค่ปูน ก็ไม่มี เนี่ย เออแล้วม่านเมื่อนใสยังถามหน่อยแค่นั้นแหละข้างในแอดยังมองไม่เห็นยังไม่เรียบร้อยเลย เออม่านใสหรือเปล่า เออของเขิงยังเลยนะครับยังไม่ใส่ยัง เออฝ้าทำยังไงยังไม่เห็นฝ้าเฟอร์เขาเลย เนี่ยมันอีกหลายหนับนะที่เราดูพื้นๆเนี่ยนะ เออ อีกเยอะถ้าทำถ้าทำให้ดีมันต้องทำถ้าไม่ถ้าทำอย่างนั้นโอ้โหมันไม่น่าอยู่ <laughs> ดูเหมือนจะดูเหมือนใหญ่โตแต่มันก็ไม่น่าอยู่เพราะมันไม่สำเร็จมันไม่เสร็จไง เขาเรียกมันไม่เสร็จ อืมมีประตูเฉยๆเนี่ยมีแค่ประตู ช่างบอยนะก็สวัสดีครับผม อ่า มีแค่ประตูมีแค่ หน้าต่าง เออมีบานพับบานเพิบแค่นั้นเอง ก็มีแค่นั้น เออ แต่ก็ไม่เห็นนะครับไม่เห็น ไม่เห็นอะไรคืบหน้าไปมากกว่านั้น อืมมันต้องทำอีกหลายหนับแอดว่าอีกหลายหนับอยู่เสียเงินอีกหลายอีกหลายตังค์อ่ะพื้นโอเคมองเห็นหมดแล้วพื้นทำแล้วอะไร อ่ะพื้น อ่าข้างในทำสีหรือเปล่านะเราก็ไม่ได้สังเกตเนาะข้างในมันต้องทาสีด้วยนะ ไม่ทาสีก็ไม่น่าอยู่นะ เออ ต้องทาสีไข่สีอะไรอย่างเงี้ย ลงสีลงอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ในคงในครัวนะครับ ในครัวในโอเคประมาณนึงนะครับ เห็นไหม งบประมาณเยอะ นะ เขาโครงการเขามันเป็นเมกะโปรเจกต์ไง โครงการเขาใหญ่ไง นะ เออ โครงการเขาใหญ่ เพราะฉะนั้นแอดเข้าใจได้นะครับ ว่าเขาจะทำเนี่ย เออ มันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ มันต้องมีเงินอุดหนุนเข้ามาอีก เป็นแสนแสนนะ เออ เยอะ เป็นแสนแสนนะเยอะ ถ้า ถ้าสั่งปิดงานไปเนี่ย เขาก็อยู่ลำบากอยู่แบบนั้นอยู่ไม่ได้หรอก แอดพูดได้เลย อย่างน้อยเนี่ย อย่างน้อยเนี่ย คุณทำ อ่า เห็น เห็นแค่ไอ้รั้วใช่ไหม รั้วก็กั้นอยู่อีกฝั่งขวามือใช่ไหม ที่มองเข้าไปเป็นฝามือ เขาจะมีรั้ว เออ แล้วก็ฝั่งนู้น แต่ว่าด้านข้างอีกฝั่งมัน มันก็ไม่มีไง เออ ประตูทางเข้าก็ไม่มีไง เออ ประตูกั้น นะครับ ไม่มีก็คือโล่งๆจากถนนใหญ่ก็โล่งเข้าไปยันหน้าบ้านเลย โล่งไปเลย <laughs> อะ ไม่เห็นมันมีอะไร มันต้องเป็น เป็นรั้วยัน ยันหน้าบ้าน ยันติดถนนเลยนะ มันต้องมีอย่างนั้นเลยจริงๆ เออ ทุกบ้านเขาก็ทำ แต่ของเขาไม่มี นั่นก็หมายความว่าไง เออ เขาก็ยังต้องลอง มันอย่าลืมว่างบประมาณมันสูงนะ ก็บอกแล้วนะ อืม ใครโดนเหรอ เอาก็แม่นอกไส้ไง วันนี้ก็โดนนะครับ แม่นอกไส้วันนี้ก็โดน อ่า โดนฟ้องไปแล้วนะครับ วันนี้นะ อ่า ดำเนินการเข้าสู่กระบวนการไปแล้ว วันนี้นะครับ แม่นอกไส้นะ เรื่องการข้าวต้มมัดเขานั่นแหละ <laughs> อ่ะ เรื่องข้าวต้มมัดเขานั่นแหละ โดนเรื่องนั้นนะครับ วันนี้นะ เออ แต่เขาจะมาหรือเปล่า อันนี้เราไม่ทราบนะครับ แต่ว่าโดนแน่นอน ไม่มาก็แล้วแต่นะครับ ก็สะสมไป เออ มาก็ เขาไม่มาหรอก แอดเชื่อได้ เพราะเขามีอยู่หลายใบไง แอดมั่นใจว่าเขาไม่มาหรอก เออ อย่างนั้นเขาจะสะสมไว้ทำไม สะสมเรื่องหมายเนี่ย ใช่ไหม เออ เขาก็ปากดีไปอยู่อย่างนั้นแหละ เออ แต่เขาก็ไม่กล้ามาหรอก เขาก็เก่งอยู่ในถ้ำไง <laughs> เออ กล้ามาไหมล่ะ แหม ถ้าเป็นฟึดฟัดฟึดฟัดนะ เออ พูดอยู่ที่นู่น เออ ไม่กลัว ก็มาดิ เออ เขาไม่ได้ว่าเนี่ย เออ เข้าสู่กระบวนการดิ ไม่สะใจเหรอ เออ ไม่สะใจหรอก แอนก็ว่า มันคือมันไม่มา แต่อย่างน้อยว่าเรื่องเนี้ย โดนทั้งแม่ทั้งลูก เรื่องเนี้ยนะ โดนทั้งแม่ทั้งลูก โดนแน่ๆ แต่ลูกนี่จะโดนหลายดอกอยู่ เออ โดนหลายดอก อืม นะ ตอนนี้เขาก็เร่งหาเงินอยู่แหละนะครับ เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้นะ เออ เรื่องอื่นก็ต้องหากนะ ไม่เกี่ยวนะ คนละเรื่อง ตอนนี้ก็บีบคั้นมากอ่ะ เออ บีบ บีบ อ่า วิถีชีวิตของเขามากเลย อืม เครียดอ่ะ ไม่เครียดก็แปลกแล้ว ถูกไหม ถ้าเกิดไม่มี เอฟ ซี นี่ โอ้โห ขาแทบก่ายหน้าผากเลยล่ะ <laughs> เอาจริงๆ ขาแทบก่ายหน้าผากเลยนะ เอาบอกกันตรงๆอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะว่า นอนไม่ได้ไง โอ้โห มันหลายเรื่องไง มันไม่ใช่เรื่องเดียวนะ มันหลายเรื่อง เออ เรื่องเข้ามาค่อยๆเข้ามาทีละเรื่องสองเรื่องสามเรื่อง มันจะเหลือไหม ใช่ ยังไงก็โดน ลูกยังไงก็โดนนะครับ อืม แม่ แม่ก็โดนในตัวด้วย เพราะว่าแม่เป็นคน เป็นคนปั่นให้มันโดน ปั่นให้ลูกโดนด้วย คือ คือช่วยกันนะนะ <laughs> เออ ช่วยกันนะ เออ ก็ไม่ต้องกลัว มีหมายแน่นอน แอดเชื่อได้ ไงเขาก็ไม่มาหรอก เออ ก็สะสมไปอยู่ที่บ้านญาติเขานั่นแหละ เออ เขาจะส่งไปสะสมที่นู่น อืม ส่งไปเยอะๆ เออ เอาไว้ไป แลกของนะครับ ตามห้างนะ กิฟต์วอเชอร์ เออ ได้ point ได้ point ก็ ก็แลกกันไป ยังไงเขาก็ไม่สนใจหรอก ทางโน้นน่ะ แต่ทางนี้สิ เออ คุณท้าทายเขา คุณ เยาะเย้ยท้าทายเขา มันก็มาลงที่นี่แหละ ลงที่ลูกคุณนั่นแหละ เออ ก็ ก็รับไปแล้วกันนะครับ แอดเชื่อนะครับ วิบากกรรมมันมีจริงนะครับ เรื่องนี้นะ เออ วิบากกรรมมันมีจริง เพราะฉะนั้นนะครับ คุณจะหลีกหนีนะครับ คุณจะแก้ไข เปลี่ยนแปลง อ่า พรหมลิขิตของตัวเองมันเป็นไปไม่ได้นะ อะไรมันจะเกิดคุณก็ห้ามไม่ได้ อืม แอดเชื่อนะ อืม อ่า คุณจรินนะครับ สวัสดีครับผม นั่นแหละนะครับ แต่สองคนนี้ สองคนนี้เขาฟ้อง เขาฟ้องตรงเลยนะ เขาไม่ได้ฟ้อง ไอ้เข้าสู่ตามขบวนการนะ ไม่ได้ฟ้อง ไปหาไอ้สภ.นะแม่ ฟ้องตรงเลย มันไว เออ มันไว ไวมาก เดี๋ยวเขาก็เรียกแล้ว อีกไม่นานเขาก็เรียกแล้ว เออ เรียกมาไม่มาก็ว่ากันไป แต่เขาก็เรียกแน่ๆ อืม ไม่เหลือนะครับ คุณก็ต้องรับฟังรับทราบไป ตอนนี้เขาก็ไปติดต่ออยู่ทางโน้นนะ เอฟ ซี นะ อ่า สุดที่เลิฟ นะ ติดต่อสุดที่เลิฟอยู่ ว่าจะทำยังไงต่อไปนะครับ อ่า เห็นไหม เอ่อ แล้วเขาสรุปแล้วเนี่ย เขาจะเอายังไง มันแค่รอเพราะ ใช่ ก็รอไปสิ อันตรงนั้นไม่มีปัญหานะครับ ไอ้เรื่องทางแม่เขานะไม่มีปัญหา เพราะยังไงเขาก็ไม่มาอยู่แล้ว ถูกไหม เขาไม่มาอยู่แล้ว ก็เราก็ส่ง ส่งเอกสารไปที่บ้านญาติเขาเท่านั้น เออ เขาจะรับหรือไม่รับอันนี้ก็แล้วแต่ แล้วถ้าเรียกหนึ่งเรียกสองไม่มาใช่ไหม ครั้งที่สามก็ออกหมาย เออ เจอที่ไหนก็ที่นั่น อะไรอย่างเงี้ย ก็สะสมไปเยอะๆ อืม สะสมไป ค่อยๆสะสมไป เขามีหลายใบแล้วนี่ อืม ก็สะสมไปอีกสักหน่อยก็ไม่เป็นไรแล้วมั้งเนี่ย แต่ลูกเนี่ยต้องไปครับ เขาอยู่ที่นี่ยังไงเขาต้องไป ไม่ไปไม่ได้ <laughs> ไม่ไปเรื่องใหญ่เลยนะครับ ต้องไป แล้วตอนนี้เนี่ยเขา เขาก็ไม่มีที่ปรึกษาแล้วด้วย เออ ไม่มีที่ปรึกษาแล้วด้วย แล้ว แล้วไม่แน่ใจว่าเขาจะมีเงินจ้างหรือเปล่า เพราะว่าคนเก่าเขาก็ไม่มาทำแล้วไง เออ ก็ต้องหาคนใหม่ คนใหม่ก็ต้องจ้างเขา อ่า สองสามหมื่นต้องมีนะ อย่างน้อยๆ อย่างถูกๆเนี่ย สองสามหมื่น ถ้ามันเป็นหลายกรรมเนี่ย อาจจะสี่ห้าหมื่น หกหมื่น เห็นไหม อ่า เฉพาะตรงนี้อย่างเดียวนะ เออ อย่างอื่นก็ไม่มีนะ คุณก็ต้องจ่ายเขา ไม่จ่ายไม่ได้ เอฟ ซี เออ ไม่จ่ายไม่ได้ ต้องจ่ายเขานะ เนี่ย เขาต้องเครียดแล้วล่ะ ตอนนี้เขาก็หา อ่า ไปปรึกษาที่รักไง สุดที่เลิฟ นะ ว่าจะยังไงได้ข่าวนะ เอฟ ซี นะ เออ นี่แหละ เอฟ ซี นะ ได้ข่าวเด็ดๆมาอีกนะครับ เอฟ ซี